มาก เอาล่ะตอนนี้ต้องสร้างหน้าก่อนไอ้อามเอาไงดีวะอาแปะแบบแก่ๆเลยวะ จัดไปแก่ๆเลยวันนี้ผมมีเด็กเด็กน้อยนะชื่อว่าอาร์มนะครับผมจริงก็ไม่น้อยแล้วใหญ่แค่ไหนอาร์มพูด โอ้ย12 นิ้วก็มาเสียงเบาไงเดี๋ยวเพิ่มกันเสียงในเกมมันดังสัตว์ เฮ้ย ชิบหายแล้วกูสร้างตัวละครไปแล้วกูยังไม่ได้เลือกอะไรเลยชิบหายแล้วกูสร้างไปแล้วทำไงวะ โอเคพาไปเปลี่ยนนะโอ้จบเลยเฮียเอ้ยไม่แก่แบบนี้จบแล้วจบแล้วไม่ใช่อาแปะอาแปะแบบที่เคยเป็น เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้ร่างของเราแล้วเป็น มันยังเป็นอาแปะไม่พอเฮียเอ้ยกูยังไม่ทันทำควยอะไรเลยกดเข้ามาในเกมยังไม่ทันสร้างเลย
ขอบคุณสำหรับยาแก้ไอ
คุงสำหรับ15 บาทด้วยครับดาราแซมนะอ่านถูกป่ะไม่รู้เดินขึ้นทางบงขึ้นข้างบงแล้วมันจะเจอเฮียอะไรวะนี่เฮ้ยหวัดดี อ๋อหวัดเชีย อุ้ย กูขอโทษกูขอโทษ
You fucking idiot. You fucking stupid.
ไม่ ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอย่าหลอกกูซะแล้วกูขอโทษกูเดินชนเฉยๆ เอาละไงกูต้องทำไงต่อเนี่ยอาร์มเอ้ย
Right.
อาร์มพี่เกิดตรงไหนก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวมึงมารับพี่นะโอ้โหอาชัก เฮ้ยอะไรเนี่ยกูต้องออกมาข้างนอกหรือเปล่าวันนี้อาแปะกลับบ้านแล้วแต่อาแปะยังสั่งตัวผิดนะไอชิบหายเอ้ยสั่งตัวละครผิด อุ้ยมีคนแว้นมีคนแว้นเฮ้ยเต๋เต๋ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแว้นแว้นแว้นไทยวัยรุ่น สวัสดีเจ๊ อุ้ย อุ้ยมีคนเดินมาหาแปะพูดไงพูดเขาไงพูดเขาไงกดเอ็นเหรอฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ผมพูดอยู่ป่ะนี่ไม่มีไมค์เลยวะไม่มีไมค์ขึ้นเลยไม่มีไมค์ขึ้น ได้แล้วได้แล้วไมโครโฟน enable on โล test โอเคดังดังหูแตกอะไรเหี้ย
ได้ยินไหม
ได้ยินผมป่ะ
ได้ยินครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเบิ่งมาเล่งวังเมื่อกี้เลย
โอ้โห
เอาเกมนี้ไม่ต้องกดอ่ะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวไม่กูกดกูยังไม่ทางกดไม่พูดแล้วกูคุยได้ว่านี่ ผมไม่ได้พูดกับพี่ครับว่าผม กำลังงงว่าทำไมผมถึงได้ยินเสียงตัวเองนี่ คือตอนเนี้ยผมไมค์ผมกดเปิดตลอดเลยเนี่ยผมจะทำไงให้มันปิดวะ
ไปที่การตั้งค่านะครับ
ได้ครับพี่ ครับเข้าไปแล้ว
setting
Setting แล้ว push to talk เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อเหี้ยเอ้ยกูเห็นเองก่อนอ๋อนี่ไงได้ละโอเคสวัสดีครับผมเพิ่งมาเล่นใหม่นายเป็นไรเนี่ยใส่ชุดกองชุดเกาะ ชุดอะไรนี่ชุดอะไร
ชุดสูทชุดสูท
เท่แล้วเกิน
ผมเข้าเมืองครั้งแรกผมต้องแบบทำตัวมารยาทดีหน่อย
อ๋อมารยาทดีมีมารยาท แล้วเดินมาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับนี่ผมทำอะไร
เปล่าจะถามว่าไปไหนไปด้วย
ไปไหนล่ะเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลยผมไปเปลี่ยนตัวละครเนี่ยไหมเนี่ยผมกดผิดเนี่ยยังไม่ทันสั่งเลย
ได้ครับ
โอเคตรงไหนก็ได้พาไปเลยเนี่ยผมอยากเปลี่ยนหน้าตามา
คิดว่ามีเงินแค่นี้ซื้อรถได้เปล่า
ฮะปวดหัวมา
ใช่ใช่
ทำไมครับ
ไปร้านค้าก่อนไหมไปซื้อโทรศัพท์
ได้ไป
เอาไม่ต้องไม่ต้องหรือว่าซื้อรถดีซื้อรถไปทำงาน
ซื้อรถทำงานด้วย
เอ้ยเราปล้นรถดีวะ
เอ้ยรถจริงวะเนี่ยโอ้โหเปอเจอมึงเจอกูเมื่อกี้มึงพากูปล้นเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะใจเย็นนะกูเพิ่งเจอมึงเมื่อกี้2 วิมึงพากูปล้นรถเอาแล้วชิบหายแล้วหาเรื่องเสียงตะลงตะลังให้กูย้ายจากเซิร์ฟอื่นมาก็ติดคุกไอ้เหี้ยติดแม่ง
ใช่
3-4 ชั่วโมงติดโคตรพ่อโคตรแม่มึงติดจนกูเลิกเล่น
โอ้โห
ฉากเอ้ย
เฮ้ย ทำไมติดเยอะจัง
ไม่รู้กูไปทำพ่อทำแม่มันตายแล้วไงก็ไม่รู้ โอ้เดินสงบเสงี่ยมเข้าสอนอเหี้ยเจอยาในตัวกู กูก็ลืมทิ้งกูก็โง่เองอ่ะกูขอโทษ ทำไงดีเนี่ย
น่าเดี๋ยวอันไปหาไปซื้อรถได้ไหมอ่ะ
ได้เลยนำเลย
เอา
นำเลยตีนำเลย
เอา
ไปเลยไปเลย แปะเรามาจากเมืองเก่งหาเก่งอยู่ในเมืองไทยไอ้อ้ำกูเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย กูมีเงินในตัวมันนี่ กูดูบัญชีมันได้ไหมนะเลขอะไรเลขอะไรนะแอบขโมยบัตรแม่งมากดแม่งเลยอะไรอะกดสแกนลายนิ้วมือ ป้าขอให้
Thank you very much.
เฮ้ยมีอยู่2,010 บาทมีทำเหี้ยอะไร2,010ถอนแม่ในเงินในเกมเนี่ย
ถอนได้นะ
ถอนไม่ทำอะไรวะตอนนี้มีอยู่2,010 บาท
เอาเพราะเขาเผื่อไปซื้อรถแล้วเงินไม่พออะไรเงี้ย
อ๋อแล้วในตัวมีกี่บาทดูยังไงวะ
กดตัว PU อ่ะ
PU ตัวเหี้ยแล้ว PU
ใกล้ๆตัวเลขอ่ะ
ใกล้ๆตัวเลข
อยู่ข้างบนเอาไอ้ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา
อ๋อโอเคมีอยู่3,000โอเคมีอยู่3,000พอเปล่าวะ
ไม่รู้ผมกดมาได้5,000แล้ว
โอ้โหเย่เค กด5,000เลยแล้วถ้าเกิดตายเงินหายเปล่าวะ
ฮะ
ถ้าเกิดตายนี่เงินหายหรือเปล่า
ถ้าในเซิร์ฟมีหมอแล้วเรากดเกิดอ่ะเงินอาจจะหายแต่ว่าถ้ามีหมอแล้วเราไม่กดเกิดอ่ะไม่หายหรอก
อ๋อเหมือนแบบถ้าเกิดใหม่ก็คือหายเลยรีหมด
ใช่
โอ้เย็ดเคกูพอละแค่3,000พอละ รถเกียร์ก็ได้ ไปทำอะไรต่อ
ไม่แต่ว่าถ้าไม่มีหมอแล้วเกิดอ่ะเงินไม่หาย
ถ้ามีหมอแล้วเกิด หรือว่าไงวะ
ถ้ามีหมอแล้วเกิดเองกับหมอไม่ได้มาชุบอ่ะคือเงินหาย
เข้าใจแล้วมึงไม่ต้องพูดสองรอบดิกูเข้าใจแล้ว
เออขอโทษครับ
ไป
เออโอเค
นำหน่อย หายเลยเนี่ยได้ยินเสียงไอ้นี่ชัดเปล่าฮะทุกคนได้ยินเสียงไอ้หมอนี่ในเกมเปล่าแบบอยากรู้ว่าเสียงคนในเกมนี่มันชัดหรือเปล่าอ่ะบอกก่อนหมอนี่ใครก็ไม่รู้นะแปะเพิ่งมาเจอในเกมเมื่อกี้นะไม่รู้จักนะ ไมค์อะโคนะไอ้เหี้ยมันเปิดไมค์ไงสงสัยน่าจะเปิดลำโพงเล่น
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
สวัสดีครับ
คุณมีบัตรประชาชนไหมครับเนี่ยเข้าประเทศมา
บัตรประชาชนบัตรประชาชน ผมเพิ่งสั่งตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
คุณมีใบขับขี่ไหมครับเนี่ย
ผมเพิ่งสั่งเลยนี่เพื่อนจะพาโอ้โหแล้วผมผ่านกับเพื่อนแล้วเขาจะพาผมไปซื้อรถเนี่ยมีเงินในตัว 3,000 บาท
เดินคุณต้องใช้ใบขับขี่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะผมเดินเนี่ยนะเดี๋ยวตีตำรวจ เลือตลกอะไรเนี่ยใบขับขี่เดินเนี่ยนะไม่มีหรอก
พี่ริวขึ้นรถ
ไอ้อามไอ้สัตว์โอ้ยกูตกใจหมดเลยอาชีพหายเอ้ยวันนี้คือเรื่องนี้เลยไหมล่ะไอ้สักโอ้แม่งเอ้ยไฟแล้วทีไหมเนี่ยตำรวจเนี่ยกูก็ตกใจไปเถอะ อาชีพหายเดินต้องมีใบขับขี่พ่อมึงคิดยังไงเนี่ย
ฮัลโหลครับไปไหนกันนะครับ
เสือก ไปเลยอามไปไหนก็ไปไปเปลี่ยนตัวอยากไปเปลี่ยนตัวแม่งไม่ใช่กูเลยเนี่ยโอ้ดิฟโอ้โหเยะเคโอ้โหกระบะ ตำรวจนี่มันสิ่งจริงๆตำรวจน้องผมเองครับเป็นเขาเรียกว่ามาเล่นเซิร์ฟนี่อยู่แล้วนะก็ผมก็มาเล่นเนี่ยก็มันก็เป็นตำรวจอยู่แล้วว่าผมเป็นอาแปะที่มาจากเมืองจีนนะเป็นญาติของไอ้ตำรวจคนนี้คิดอย่างนี้ก็ได้วันนี้คงดูใหม่ๆด้วยครับคืออาแปะเองเรียกว่าอาแปะมีแค่นั้นแหละอาแปะมาจากเมืองจริงหากินอยู่ในตำรวจขับรถเชียร์แล้ววะเนี่ย โอ้มึงขับแต่ส้นตีนอ้อพังไปหนึ่งป้ายตำรวจสุดตีนเลย โอเคเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ขอใบอนุญาตตัดผมด้วยครับ
เย็ดเคเสียงในเกมอย่างรอโอเคเปลี่ยนผมก่อนนะ มาโอ้โหครับพระเมตตาอะไรกูอ่านถูกเนี่ยคือมึงนะสุภาพงนะพอดีไปพอดีพอดีกูตั้งตรงนั้นโอ้ยยังผมตัดเลยนะเนี่ย ตรงไหนวะตรงไหนวะอย่าแบบผมนี่ต้องแบบนี้นี่อะไรเนี่ย แฮกเลอร์แฮกเลอร์จับไปเปลี่ยนสีขาวมาสีขาวมานี่แปะนี่มันสีขาวนี่ยังไม่เอาอะไรเนี่ยอย่างมันนี่พอแค่นี้แหละ enter อะ enter อ๋อนี่แหละอาแปะกลับมาแล้ว กูเป็นอาแปะแล้วอาแปะเฉิงมาแล้วพร้อมที่จะงัดหน้ามึงทุกคนใช่ไหมตำรวจมึงเอาไงกูไอ้สัตว์มึงเอาไง เอาซะมั่งอามยามอย่ายิงพี่ขอร้องอามไม่อามเก็บไว้เก็บไว้อามพี่ขอโทษอามอย่าคนแก่แล้วคนแก่แล้วโอ้
3,000อาแปะคาร้าน
เอ้ยตำรวจจะหลอกกูซะแล้วไปเลยตำรวจโกโลและโกแมงไอ้อยากกระทืบอยู่ไม่ได้หยาดกันตำรวจเป็นญาติแปะเอง โอ้ยใครมาดูนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมรักทุกคนเลยนะแปะรักทุกคนที่กดแชร์ให้แปะนะ ยิ่งมาดูแปะก็รักทุกคนแล้ว รักง่ายครับแปะใจง่ายอยู่แล้วโอ้โหตำรวจพากูผับโอ้ โหเกือบตายชีวิตจริงกูตายไปแล้วโอ้ไส้กูเละไปแล้วเนี่ยตำรวจขับรถอย่างนี้อ๋อเรียบร้อยรถพังถึงไหมเนี่ยถึงกะลาดไหมเนี่ย
ถึงพี่หน้ากาลาด
โอ้ เรียบร้อยรถเจ๊งไอ้เหี้ย มึงขำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่เลี้ยวตำรวจมา
ใช่เหรออ้าวมึงไม่ใช่ตำรวจหรือไงอ้าวตำรวจกลัวตำรวจด้วยกันอะไรของมึงเนี่ยอ๋อเหี้ยตำรวจกลัวตำรวจมึงตำรวจปลอมใช่ไหมอาม
ตำรวจจริง
มึงตำรวจปลอมมึงแต่งตัวปะเนี่ยเหี้ยเอ้ยกูคุยกับมึงแล้วกูกลัวว่ะ ใจเองเฮ้ยโอ้โหรถยังเท่ขึ้นนะขึ้นไป ถอยไปตี นี่โอ้โห
อุ้ยต่อยกับตำรวจด้วย
เอ้ยใครต่อยโอ้ยมีคนต่อยตำรวจเยเคเอาละจังหวะนี้ครับตำรวจลงไปนอนโอ้โหเด็กแว้นกระทืบตำรวจข่าวออกแนวหน้าหนึ่งแล้วเฮียหวัดดีหวัดดี พี่พงษ์อ่านชื่ออ่านยังไงเนี่ยมึงบอกชื่อกูได้ไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะเปลี่ยนเสื้อเอ้ยนี่กูจำแม่งได้เปลี่ยนโอเคชุดก่อนเลยเอเคโคตรเท่เลยไอ้สัตว์โอ้ยสุพิมพ์เย็ดแม่นี่อาแปะสแวักไอ้เฮียอาแปะสแวักแก๊ก นี่กางเกงโอ้โหสแวักแก๊กจัดจัดนี่สแวักแก๊ก
โอ้
ปะแก๊กปักปะปักปะปักปัก แดงอ่ะแดงอ่ะไม่มีแดงโอ้เจริญละ สีแดงคือสีที่วัยรุ่นเขาฮิตกันโอ้ยเกมโอ้เซิร์ฟนี่ไม่รู้ซะแล้ว เฮ้ยรองเท้าใช้ได้อยู่นี่โอ้ยยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วเถอะไม่เอาไม่เอาเยเคแว่นตาก็มานี่เอาแปะเฉิงก็ใส่ไว้อย่างงี้ เฮียเกมแต่งตัวไอสัตว์แม่งทำเฮียอะไรกันแล้ว
A few moments later.
โอ้ยเตะ เอาวะเยเค
พี่ริวอ่านชื่อเฟซผมไม่ถูกหน่อย
เจออะไรวะมึงใครเนี่ย
อ่านพงสุระไง
อะไรพงอะไร
พงสุระพี่อ่านให้ถูกหน่อยดี
พงสุราเนี่ยอ่านถูกแล้วไงทำไม
เอ้ยอ่านถ้าอ่านถูกเดี๋ยวผมให้อีก10,000
อุ้ย10,000เฮ้ยขอบคุณมากเลยมึงให้ในชีวิตจริงจะดีมากไอ้สักเอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมโดเนทให้พี่ไปเยอะแล้วแหละ
เอ้ยไอ้เต๋เฮ้ยแต่เองแม่งชอบพี่อะเองชอบพี่เปล่าคุยกับพี่ดิ
ชอบพี่ชอบชอบ
ชอบพี่อะมาจุ๊บทีนะ
เออมาดิ
โอเคพอละพอละเกละเกละตำรวจมึงแต่งตัวงั้นวะไอ้อ้ำ มึงตำรวจจริงมั้ยเนี่ยมึงคุยกับกูดิ
ตำรวจจริง
มึงตำรวจปลอมมะเนี่ย
พี่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมไปเอาเกาะออกก่อน
อ๋อมึงจะปลอมตัวไม่ใช่ตำรวจเหรอเอาแล้วแม่งนอกเครื่องแบบแล้วฉักเอ้ยตำรวจปลอมแล้วกูไม่เชื่อมึงเนี่ยมึงมีใบอะไรมายืนยันมั้ยเนี่ย อ้ามพี่ออกจากสอนอเฮียเนี่ยมานาเซิร์ฟอื่นนะใจเย็น มึงจะจับกูนะ กูร้อนไปหมดแล้ว กูลองนี่มา กูเดินเล่นนะ เข้าสอนอไปดูดิเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยตำรวจยิงกันแยกแม่เซิร์ฟนี้ยังเถื่อน ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่โอ้โหพี่ตำรวจโอ้โห ตำรวจยิงกันซะแล้วนี่ยิงกันปะเนี่ย
ไม่เป็นการซ้อมครับ
อ๋อเป็นการซ้อม
ใช่ครับตำรวจยิงกันครับ
ใช่ครับ
เป็นการ
เขาตั้งใจ
ซ้อมมือ
ซ้อม
ยิงครับ
คนร้าย
โอ้โหแล้วน้ำแดงใช่ไหมเนี่ยโอ้นอนแล้วพูดได้แปลว่ายังไม่ตายจริงโอเคโอเคผม
ครับ ใช่
ตลกครับปืนปลอมครับ
เชื่อ โอเคโอเคปืนปลอมนะโอเคโอเคถือว่าผมไม่ได้เห็นอะไรอ้าวเฮียล็อกเปิดก่อนขอโทษ
เวนฟอร์มไม่ฉีดน้ำมาคุณ ได้แบบ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับเชิญครับมาทำไมครับเนี่ย
ผมไม่ได้เห็นเฮียอะไรก็แล้วแต่อ๋อผมมากับ เดี๋ยวผมมาเล่นเซิร์ฟใหม่ครับก็เดินตรวจ
อ๋อโอเคโอเคครับ
โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าคิดอะไรบ้างเป็นการซ้อมรับมือผู้ร้ายในระยะประชิดครับ
เอาเปิดให้ผมหน่อยดิเดินชนประตูหน่อยมันบั๊ก
เปิดแล้วเปิดแล้วกระโดดกระโดดออกมาแล้วกระโดดหนึ่งครับ มาตรงนี้คุณมาตรงนี้แล้วก็วิ่งไปกระโดด
ได้แล้วได้แล้ว พี่20,000แล้วนะพี่ใช่อ่ะกูมี20,000แล้วกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะอ้ามอย่าพากูไปตายนะกูมีตั้ง20,000เลยนะ เอ้ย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 อย่าปาหน้าอย่าปาหน้าขอร้องดิ อ้ามมึงสามารถจับพวกมันได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจแล้ว
เกิดใส่ดิคือจับได้
ก็อย่างจืดเลยวะ
ใจเย็นใจเย็นมึงดู live stream พี่อยู่นะพี่ขอลองอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองเล่นก่อน มึงแต่ละคันนะมึงเอามาจากไหนเนี่ย
ทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยวะ
โอ้โหเสียงดูเสียงครับ เบลอกันเลยทีเดียวโอ้โหดิฟมามึงเอามาจากไหนเนี่ยถามจริงโอ้อย่างแรงซื้อมา
ใช่
โอ้ยอย่าเก็บเติมมาเนี่ย
ไม่ได้เติมพี่
ใช่อ่ะโคตรโคตรเท่ รถแมนแรงจริงๆรถนี่เขาแรงจริงๆเบาอ่อนเบาเสียงแบบ อามพูดดิ อาม อยู่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเออได้ยินละ
พี่ริว ซื้อน้ำอาหารยัง
ซื้อน้ำกับอาหารไม่มีน้ำอาหารเต็มนะ
นี่ไง
ซื้อนาเนี่ยนะ
นี่ร้าน
จัดไปจัดไป มึงจะพากูไปทำอะไรสักอย่างแน่เลยเนี่ยมึงเตรียมพร้อมขนาดนี้ ไหนทำไงเฮ้ยกูฝากตังค์ก่อนดีกว่าอามเว้ย ไหนฝากไงวะไม่เห็นฝากได้เลย
ฝากไม่ได้
เฮียตู้ปลอมไอ้สัตว์ตู้หลอกลวงไอ้เฮียตู้หลอกลวงไอ้เวนสั่งมาทำไมให้พอมึงอะ
โอ้ ตู้ปลอม
โอเคเรามีน้ำก่อนนี่น้ำยันฮีกูจำได้หน้าตาแบบนี้โอ้น้ำแพงจังน้ำพอง400เฮียแป๊บเรียบร้อยได้ละไปแฮะ สวยงาม เดี๋ยวเสียงในเกมแม่งหายว่ะอามเว้ยเสียงเกม
เตียงหายเลยพี่
เสียงเกมหาย เจริญ เสียงเกมหาย อามจริงพูดจริงดูได้ยินเสียงในเกมบอกว่ามึงได้ยินกันหรือเปล่ามึงคุยกับกูสิ กูไม่ได้ยินเฮียอะไรทั้งนั้นเลย
พี่ต้องปรับลง voice chat อะเสียงคนที่พูด
อ้าวกูหลุด สงสัยมันมีปัญหาใช่ไหม
ใช่
โอเคก็ค่อยเข้าใหม่ พี่จะกลับมาที่เดิมเปล่าอาม
อุ้ยอุ้ยโดนลุมต่อยตายพี่
ใช่เหรอ
เออนักเลง
เอ้ยอามพี่ค้างโอเคอ้าวแล้วพี่ทำไมหน้าตาเป็นไง
ผมตายอยู่หน้าร้านเนี่ย อ้าว
อ้าวลีหน้าตา
อ้าวผมตาย
อ้าวมึงตายได้ไงอ่ะมึงหลุดเหรอ
ผมโดนนักเลงตี
ใช่เหรอมีเด็กมาเหรอ
อืม
อ้าวเหยียบร้อยตำรวจกูตายอ่ะสักเอ้ยเรียกคนได้ไหมเนี่ย ปลดรถแม่งเลยเอา
ไปพี่ปะ
เหี้ยอะไรมึงวะ
พี่ลองกดขอไข่
เอา ขอใคร
ขอไข่นอกรถ
ข้างนอกอ่ะแป๊บนึง ขอไข่ ไอ้สักแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยต่อยแม่งเลยตำรวจหัวเควแม่งเอ้ยมันคือกดแกล้งตายอ่ะ
ใช่
เหี้ยยังฮาเหี้ยไป
เอาน้ำมันหมดอีกอะ
เอ้า โอ้กูหลุดทีนึงน้ำมันหมดไอ้สัก แล้วเราจะไปทำอะไรกันเพียกทำอาชีพที่แบบสุจริตแต่แบบสายเขียวนิดนึงไปสุจริตอ่ะ
กัญชา
เฮ้ย
รีบลงรถหน่อย
ยืมตังกูไปเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs>
เรียบร้อยช่วยกันเติมใช่ไหม โอเคจะได้ไวๆพี่เหมือนรู้งานเลยว่ะ มึงจับควยมาทำไมเนี่ยอ้ามจับห้ามผิดอ้ามจับห้ามผิดทำไม
อะไร ไม่ได้จับไม่ได้จับ
อ้ามไม่มึงจับอยู่ทุกคนก็เห็นเฮ้ย
หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยแปะชุดหายเอ้ยใช่ใช่ไอ้มันบั๊กเหรออ้ามชุดหายเนี่ย
น่าใช่
ช่างแม่งแล้วกันอาจจะต้องเข้าใหม่ถึงจะหายหรือว่าเดินเดินอยู่อาจจะบึ๊บเข้ามาใช่ไหม
ใช่
มาช่างแม่งชุดลองหนอยู่จริงๆคือใส่แล้วล่ะท่านผู้ชม
ชุดล่องหน
มันก็แบบมันซ้อนโมเดลอะโมเดลมันไม่โหลดช่างมันแล้วกัน ไป go go let's go man ตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวมัน roleplay ขึ้นเยอะสัสๆเลยนะใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเพราะว่ามันมีเด็กมาเล่นเยอะเพราะว่าเด็กมันยังจำภาพอะไรเงี้ยเขาปรับใช่ไหม
ใช่พี่ ปรับ
โหมาก่อนนี่โอ้โหเฮีย
5วันเอง
รถแมงเจ้าโลกอะทะลุ map เฮียตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ roleplay ของจริงอะ
ใช่
เงินมีคงมีค่าแล้วตอนนี้คือพากูมาซื้อเหรอ
จริงไปเลย ทำหมู
ไป
เอาทำยังไง
เอา โอ้ยควยสักบัตรนะมันเนี่ยไอ้ชักเอ้ยมึงพากูมามึงไม่รู้เรื่องโอ้เจริญแล้วอย่าเก็บคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้หมอบตัวแล้วครับหมอบตัวแล้วครับ
เขาทำยังไงอะพี่
เอามึงพากูมาแท้ๆมึงเล่นมาก่อนกู อ๋อเขาครึ่งปรับมานะอันนี้ก็คือไม่รู้จะอาชีพใหม่ใช่ไหม
ยังไม่รู้เลย
อ๋อปกติมึงรู้ใช่ไหมถ้าเกิดมันปรับอ๋ออะไรมึงวะ
โอ้นี่ไง อะไรเนี่ยมันคืออะไร Start working
เฮ้ยหมูเฮ้ยมีหมูน้อย
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ย หมูเต็มเลย
โอ้
อะไรวะ ทำอะไรอ่ะกูเข้าด้วยอ่ะ จับเหรอจับเหรอ
จับเลยพี่จับมัน
จับอะไรกดแล้ว
กด E
อ๋อกูยังไม่ได้ไปกดเหรอกูไปกดแป๊บโอเคกูไปกดกันกูไปกดกันเฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อ้ำโอเคกูเข้าละกดอะไรวะกด E อะตรงนี้
ใช่
โอเคมาแล้ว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 เอาละอาชีพแรกของกูจับหมู หนึ่งตัวหนึ่งตัวจับเอ้ยจับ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 โอ้หลบพุงตีนอนนอนกูคำเหี้ยแล้วล่ะหมูอยู่ตรงนี้ เอาละกูจับหมูโอเคจับหมูขาย
อยู่คำหาหมู
โอเคมาแล้ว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 หยุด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 จะไปไหนตีนี่นอนเฮ้ลูกคำกูคำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ได้คำตรงตัวแม่งเลย เข้าเกมวันแรกตำรวจพามาจับหมูขายโอ้ยสุดยอดไปเลย เอาละบัดซบชีวิตปึ๊บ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  กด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 อีอาไปไหนตี มันนอนพุงพุ้ยกูจะแหล่เนื้อมึง <laughs> จะขายเนื้อมึงแดกไอเวนไปไหนอีกไปไหนอีก หนีอ่ะมึงจะหนีอ่ะมึงคิดจะหนีกูไม่มึงไม่อ้าวไอ้เหี้ยแม่งแย่งกูสัตว์เอ้ยตำรวจไอเวน
A few moments later.
60ตัวแล้วเรียบร้อยสวยงามสวยงามไปกดตรงนู้นใช่ไหมว่า stop โอเคกดละ กดเดี๋ยวอ้ำเดี๋ยวเอาไปขายไม่ได้อย่างงี้ อ้ำมา กูยังไม่มีรถเลย ต้องหานี่50,000ใช่ไหม50,000ไปซื้อรถ
ใช่
จัดไป นี่กดเข็มขัดอย่าลืมเดียวกดเข็มขัดนิรภัยนั่นผู้คนนะครับเพราะว่าไอ้ข้างๆแม่งเป็นตำรวจ
<laughs>
เฮ้อพ่อไงต่อย <laughs> หยอกหยอกหยอก เอ้ยเราตั้งค่าเป็นกี่ FPS มันเนี่ย ดูกราฟิกแป๊บนึงนะกราฟิก FPS เท่าไหร่วะ มันมีตั้งค่า FPS ป่ะอาม
ตั้งค่า FPS
เออ
มีกราฟิกเหรอ
ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เว้นยังไงดีกว่าเอาแค่ normal พอ เราต้องการความไหลลื่นมากกว่าความสวยงามอยู่ละ สวย อ้าว ไอ้ชักเอ้ยมันตั้งค่าแล้วมันหลุดอ่ะโอ้โหกูก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยเขาเขียนอยู่ว่าออกไอ้เหี้ยเอ้ยอามพี่หลุด
<laughs>
อามจอดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฉยเอ้ยกูหลุดไอ้ชักเอ้ย เฮ้ยไอ้แปะเข้ามาใหม่อ่ะเฮ้ยเฮียได้สร้างทรงผมใหม่แล้วเว้ยอ้ำ มันไม่รีว่ะเออมันบือเว้ยเฮียมันบือทุกอย่างเลย
ต้องผมก็เดิมแล้วพี่
เออมันไม่ได้รีเว้ยไอ้เฮียมันหายไอ้สัตว์สงสัยตอนนั้นพี่ออกแบบอะไรอะไม่ถูกต้องมั้ง เฮ้ยอย่างนี้ได้อยู่ ก็สร้างตัวแม่ตรงนี้เลยยืนโดนรถชนไหมเนี่ย โอเคใครมาทักอะไรวะ อะไรเลอะเทอะไปขึ้นรถ
มีคนมา ดีครับ
นี่มึงดูรองเท้ากูเฮียก็ไม่รู้เนี่ย แต่งตัวได้สวัสดิ์แก๊กฝุดๆไปเลยเอ้าไอ้ตีปากกลับมาแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ยกลายเป็นแปะแต่ไม่มีแว่นว่ะเฮียลืมแว่นเลยมาเดี๋ยวไปเอาแปะคืนสู่เหย้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซ่าโลเพใช่แล้วครับผมนะ ผมอยู่โรงพยาบาลนะเอาไปทำเฮียโรงพยาบาลออกมานะไม่เอาหมออ่ะเฮ้ยไม่คุยกับหมอเหรอเอออุ้ยอย่าโอ้มึงขับรถไม่ได้ดูทางเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถึงมึงเนี่ยอ้ำ ไอ้เฮียนั่นก็ขับกลางถนนเลยจักรยานพ่อมึง ขับเฮียกลางถนนเลยวะ เฮียมึงทำอะไรนะมึงจอดยังไงของมึงเนี่ย อ้าวกูต้องลงไหมอ่ะ โอเคกูต้องลงโอเค ดูแล้วกระตุกกันหรือเปล่าหรือว่ามันชัดเจ๋วสบายเบือสะดือโบฮะเอาหมูมาขายอ่ะ
ใช่
ไอ้โอ้โหไฮเทคเว้ย มาละอ๋อ ดูดีมีออร่า เฮ้ยแล้วที่ขายหมูอยู่ตรงไหนวะพี่ลืมละมันจะมีบอกไหม
นี่ตามผมมา
ไหน
วันนี้ผมกดได้แล้ว
เข้าไปกดได้ละทำไงต่อรอเหรอ
ใช่
โอเคอันนี้คือกูยืนนิ่งๆอยู่ปะเนี่ยไม่น่าใช่ละ
ใช่หรือเปล่า <laughs>
มันเขียนว่าชิคเก้นไอ้สัตว์หมูโอ้ยอามเอ้ย
มาผิด มาผิดที่
<laughs> ว่าผิดที่โอ้แล้วข้างหน้ามันก็แบบโอ้โหห้อยเต็มเลยกูนึกว่าใช่ ไปไหน
เอาหมูอยู่ไหน
อะไรนั่นเลย
อ๋อนี่หมูอยู่ข้างหน้านี่
อ๋อนี่ไงโอ้โหพอกยังไงไอ้สัตว์พากูเดินไปนู่น
นี่ไง
กูงงเลยที่ยืนมองกระดาษฟรีเลยเออกรุณารอ10 วินาทีไอ้เวง เอ๊แต่เราแปะเป็นของขายหมู แปะเป็นของขายหมูเองครับเฮ้ย
โอ้
เสีย 2 ชิ้นได้รับ
ย เลย
1 ชิ้นแพ็ค กดอีกเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคโหน่าจะนานนะ10 วิ10 วิคูณ60เดี๋ยวอะไรวะ รู้ขี้เกียจคิดรู้เรื่องตัวเลข1 บวก
600
1 บวก 1อะกูก็ไม่รู้ละ โอเคนั่งดูกัน ใช้ได้ใช้ได้ระบือระทึมเสียงไทยด้วย <laughs> เสียงไทยอ้าว รู้จักเปล่าเสียงไทยเอา กูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะไอ้ชักเอ้ยดีๆโอ้โห มันลำอะไรกระบองยาวข้างๆกูเนี่ย ชิ้นสุดท้ายว่ะ โอเคมาละ ไหนมาขายไหน มึงกูกับมึงนี่ต้องไปทำอาชีพเดียวกันเลยนะเนี่ยกูว่า
ขายยา
ใจเย็นเออพี่อยากรู้อ่ะพี่นะพี่ไม่จำหรอกแมปเมิบพี่อะไรกูจะจำตอนขายยานั่นน่ะ ฮะกูจะไม่ทำหรอกอาชีพสุจริต แล้วเถอะ โตยาก ใช่ไหมตำรวจ
มันขายตรงไหนวะพี่
เอ้าตำรวจยังไม่รู้กูจะรู้ไหมไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไง ข้างล่างสุด
ไหนวะ ดูไงวะ ไหนวะมึงติ๊กดิกูอยากเห็นวะ เนี่ยนี่คือที่ขายอ่ะขายหมูอ่ะ
ใช่
ขายหมูหรือขายยา
ขายเนื้อ
เดี๋ยวพี่ถามมึงหลังไมค์ดีกว่า เอาแล้ว
<laughs>
รวย
ผมยังไม่รู้เลย
แต่ว่ามันก็โดนจับได้ใช่ไหม
ผมยังไม่รู้จุดเลยเอ้าแมปไม่โหลด
แต่ คือเขาไม่บอกใช่ไหมเพราะว่าให้หากันเองเหรอ
ครับใช่ฮะให้หาเอง
โอเคเอาแล้ววะ ภารกิจตะลุยหาที่ขายยา เอ้ยแหกด่านไปหนึ่งทีเฮ้ยไม่ต้องกลัวที่อะไรทั้งนั้นโอ้
ใช่
สวยงามสวยงามสิ ลง เนี่ยใช่ป่าวะเซลพักแพ็คไอ้ขายกี่ชิ้นนะเฮียให้หมดดิรอคุยแล้วเราปะโท30ไปเลย
ฮะ
เฮ้ยมาเฮ้ย
ได้ตังค์เท่าไหร่
มันได้อ้าวทำไมกูเลยไปเยอะเลยวะ
อ้าวผมขายแล้วผมไม่ได้ตังค์
อ้าว ได้ 5,000ว่ะ
พี่ลือลองขาย โอ้โห ไม่น่าทำเลย
เฮ้ยอามใช่เหรอมึงขายไม่ได้ตังค์เหรอ
น่าจะได้แล้วมันไม่ขึ้น
โอเคเราจะขึ้นซ้ายล่างเลยอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวชิคเก้นป่าวะ ชิวๆอะเราไปชิวกันดีกว่า เติมนี้นายกบามันน่าจริงมั้ยเนี่ยโหจบละโดนแน่โดนพระเจ้ารอแน่จริงมั้ยเนี่ยพระเจ้าอะไรแล้วเถอะ พระเจ้ามาทำแล้วกูได้กูเนี่ยพ่อพระเจ้า <laughs> กูจะลงไปกระทืบมึงด้วยไอ้เวนหยอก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  ไปธนาคารก่อนดีไหม แล้วมึงก็ดูดิว่ามึงจะมีเงินเก็บเปล่า
ดีเราจะไป ปล้นธนาคาร
เฮ้ยใจเย็น มึงตำรวจน่ะ เฮียตำรวจรอธนาคารซะแล้ว
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนน่ะ
เออพี่ได้ยินไหม
กูเสียงในหัวมึงชู
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮียหลอกกูแล้วไอ้อาร์มกูตกใจเฮ้ยอาร์มนี่กูกดอะไรเนี่ย กูไม่เห็นได้เลย
เข้ามาข้างในนี่นี่ข้างในนี่
อ๋อเขาต้องเข้าข้างในอ๋อเฮียกูโง่เองอะต้องอ๋อฝากต้องเข้าข้างในเหรอ
อืม
กดป้าบเขาให้ โอเค
เขาบอกว่าเขาเป็นเสียงในหัวผมวะเขาบอกว่ากูเป็น
กูเสียงในหัวมึงไอ้ชู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียตกใจไอ้เฮียแล้วชูพ่อมึงด้วยประเด็น พี่ขอโทษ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 เฮียเอ้ยคนเขาไม่รู้แต่แรกแล้วเฮียกูไม่พูดให้รู้ว่าพ่อมึงจะชูเฉยเลยเฮียเอ้ย
เร็ว
พี่เก็บเท่าไหร่ดิ20,000เลยปะ
เก็บไปเลย
เก็บแม่งให้หมดเลยเฮียนี่ <laughs> รวยเว้ยมีอยู่ 28,000โอ้ยเพิ่งมาเล่นรวยแล้ว ได้มา 5,000 เมื่อกี้
เสียงในหัวไง
โอ้ยใจเย็น
จำเราไม่ได้เสียงในหัว
โอ้เสียงเฮียแล้ววะเนี่ยอ้ามร้อนกูไปแล้วเฮีย
พี่ริวพี่ริวหนี
ความคิดหัวมึงไง
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเกิดเฮียอะไรขึ้นพระเจ้า
พี่ริวหนี
เลี้ยว อะไรเร็วๆรีบไปกูงงไปหมดแล้วเสียงเฮียแล้ว
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไอ้อ้ามไอ้อ้าม
พี่ไม่ขึ้นรถแล้ว
กูกดแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยอย่ากูงงเลย
ไปแล้วพี่ไป
ไปเถอะไอ้เหี้ยเสียงอะไรไม่รู้เฮ้ยหลอน
ยางแตกยางแตกพี่
ไปเร็วอาม ตำรวจขับรถไม่มีจะอะไรระเบียบวินัยเหี้ยทักอย่างเลยเวง โอ้ดิฟโอ้ดิฟโทรไปหนึ่งทีโอ้ อามใจเย็นนะมันขับไม่ไปหรือไงวะ
ไม่ได้มึงเคยชนกูไว้อะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ
พี่ริว
เฮ้ยกูได้ยินอะไรไม่รู้อาม
ใช่ไม่ใช่
เอ้ยงงหนักเลยทีนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไม่พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้หลอนมาก <laughs> มันบอกว่ามึงชนมันไว้อะถ้าว่ากูได้ยินด้วยวะ กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวมันซื้อข้าวเหนียวให้แม่ เฮ้ยแปะใจหายเกือบไวอะโอ้โหไอ้เคมึงมีกี่คันเนี่ยมึงคุยกับกูที่คันละ50,000เนี่ย
นี่รถผมนี่
เอ้ยใช่แล้วรถแต่งซิ่ง แม่กระบะซิ่งซะด้วยไอ้เวงเอาตะปูเรือใบไปวางแม่งเลย เอ๊แซ่เข้าไป <laughs> อุ้ยอามันรถมันสวยๆทั้งนั้นเลยวะ มันคือที่ไหนวะเนี่ย
หน้าโรงพยาบาลนี้
โอ้ยเฮียโรงพยาบาลได้รับความนิยมอย่างล้นหลามขนาดนี้ใช่ไหม
พี่ริวไป
คันนี้อ่ะโคตรเท่เลยดูดิ
ไม่ครับ
สักทีมั้งสักทีมั้ง
เฮ้ยพี่ริวผมตายพี่ริว
รวยเหรอ เอาตำรวจโดนฆ่ามันผิดป่ะ
เอานายชนเขาตายอ่ะ
ไม่ผิด
อ้าวมีคนตายว่ะเพื่อน
นายเสื้อดำนายชนเขาตาย
อ้าวไอ้เสื้อดำมันชนมึงเหรอ เฉียแล้วกูไม่มีสิทธิ์มีเสียงเลยเอ้ยมันเอาไม้เฮ้ยมันเอาไม้ตีคนไอ้มันเอาไม้ตีกูด้วย
ใช่ พี่ริวหนีพี่ริว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นใครเนี่ยไอ้อย่า
พี่ริวหนี
ทำกูอย่าทำกูแล้ว กูตายอามกูตาย กูตาย
ผมก็ตายผมก็ตาย
ไอ้เหี้ยโอ้ตายกันหมดโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไรฟาดอะไรของมึงวะน่ะไอ้เหี้ยเป็นใครกูตายได้ไงวะเนี่ยกูทำไอ้เหี้ยกูไปฆ่าพ่อมึงอะ
พี่ริวตายต่อหน้าบ้องกัญชา
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งทิ้งด้วยไอ้สัส
シュシュッと参上シュシュッと忍者じゃ巻き起こせ勇気のハリケーン。